สิพาขี้เงาไปลิ้นท่านทิ้งทิ้งไปครับไปทางเงานก็ได้บุษบัวไปทางรถทางเงาก็มีแล้วครับทรงได้ทิ้งทิ้งจุดใหม่ไปทางเขาเชนเนาะอันนี้ก็เป็นทีมงานเขาก็ต้องไปท่านทิ้งทิ้งไปไปเบิชงเนาะคุณจุดใหม่ไปทางเขาเบิ่งวิวงามขี่งาไปเบิ่งบรรยากาศน้ำส่วงงานบอำส่วงว้าวเอ้กา อันตราย้องเหาเลยอาชีพหลบอกไปแบบเสียวไปดวงมเสียวเลยของคุณซึกซีไปที่นันใน้งแบบเป๊ะๆคนิเบิ้งเขาบ่คนิเบิ้งเขาหลายเท่าไรดเบิ่องเนาะจมของเขาอยู่ทนามายของเานี่อันทิ้งิงีประมาณร้อยบเมตรทางหน้าเขาโอ้โของสัตนี่ยทงี้เบื่งเ้ะ มึงยิ่งงงงามงามเด้อธรรมชาติยมเลงอันนี้เป็นบ้านเจงสว่างเป็นเขมฟังบ้านเจงสว่างบานเจงสว่างว้ามึงเฮาสิมุ่งเน้าเฮาสิขี้เลงานเข้าไปห้านิจริงเราจะไปยเลงไปิงไหมใกล้เข้ามาเราไกลเข้ามาไกลห้าิ นี่แหละไผยยักษมู้บ้านแจริสว่างอยู่เป่ฮันหนึ่งถิงอะไรก็เป็นวัดแสดายมันบุญออกมารษาหอมไปได้ที่เลยเอาลงมาได้เพราะว่าโทถซ้ำผาผีบรรฮันหนึ่งถิงโอ้ผู้สาวหลายฮันห,หนึ่งถิงโอ้โหอะไรนะดูบรรยากาศฮันยูงามทีเด้โอ้ผู้สาวยุบาในอลไรเอาไม้ตายก็ทอเอาสี ไปนั่งนั้โอ้ตอนนี้มูสากูสาวนะตุมนี้ว่เขาตุมนี้เลยมึงกูสาวมูสาวงามเลยตอนนี้เนาะตอนหมายเลบังกลับมีแม่นบรรยากาศของฮันทงชีงนี่แหละยูนนำซองบัตรแจสวาหมุนวนงเข็มจันทฮันทิชิงมาไทย เอ,อ,อาเคนลยเขไเดอ้าไปเลยไปมึงไปไปยังนเนะซีเบียเดซีเบียเอาบอลก่อนเด้อเอาคนแค่ละคนเลยแค่ละคนติดกำงซ่างเลยอเนาะวิวงสงติดกับแท้ติกลังสซ่างวิวดีเลยเนาะฮาจริงจนะ เ่ยไหนขครงกร้ซึก่ในยนงไงโรูกราึกหมดแล้วสบายสบายใจเนาะช่วยาเหือนี่บรรยากาศมันดีไรนี่ทีมงานเขายังสิมีห้องสองเพราะว่าต้องออคแต่นี่ได้สิว่าหิ้งงามดีเนะตอนนี้มันมันรุ่นใสกันว่าเกือบเกือบทิว่างมีคนเตะบอมีคนเตะตน้ำบอ เออบ่งเด้อกบมันค้งทางคนนั้นทานมาแล้อมาทานมาบอลลุนบอลลุนเอ้สองโอ้โหรอดไปรอดไปบ่งคนที่สองคนที่สองมาบ่งลูกลือเล้โลบท่บงบอลไทยหู มมีวันจะได้ไห้ฟองในมองจะอยู่ด้วยไปเ้าเป็นคนเดียวเดียวใส่าหุมาลินได้เลยมั้งนะมอกัเบียวกำงานบนทายหุบได้อยู่ในานท่นียนิสิใครเข้าใจริใ ยัใกล้ๆซิดเดบอเดซิใกล้เ่นแล้วไม่ครบเลยก็ต้องขึ้นแดงครับต้องมีนะเพราะว่าเจ้าฮันจะสูบเกินไปก็ตอนนี้ซูเปอร์เฮียกำลังห่อนะเนีเนี่ยเนอะซูเปอร์เฮียก็ทีมงานมาเนาะกำลังเริ่มมาขยอยเข้ามาละมือก้อยเจ้า มาจนได้มาักหังตาเมื่อไรวะเยเบรรยากาศยามแรงย่านนี้คดรูปสาเ็งหมบรรยากาศยามแรงลมเย็นดีเลย อะครับทายผู้สาวสาวนาเอีสาวลำ่วงในสาวแจงสวง่างเน่นี่สุดที่ัน่ง